สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า L5018 นะคะ ตัวนี้สภาพสวยค่ะ ลูกค้าใช้งานน้อยนะคะ ตัวนี้ 150 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ เป็นรถปี 62 นะคะ ราคาดีมากๆนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวเครื่องยนต์กันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเดิมทีเป็นรถไล่เดิมๆเลยนะคะ เป็นสีเดิมคู่ตัวจากโรงงานนะคะ เครื่องไม่มีแกะไม่มีรื้อนะคะ ไม่มีรอยน้ำมันรั่วซึมแน่นอนค่ะสำหรับ L5018 ตัวนี้นะคะ สวยค่ะ พร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ ลูกค้าดูใกล้ๆได้เลย นี่ค่ะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ไม่มีรอยแกะท่อนนะคะ สวยเดิมจากโรงงานนะคะสำหรับ L5018 ตัวนี้ ชั่วโมงการใช้งานนะคะอยู่ที่ 150 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ มาดูสีสันรอบๆคันกันเลย สีสันรอบๆคันค่ะ ตัวนี้เป็นสีเดิมๆคู่ตัวจากโรงงานนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเดิมๆนะคะ ลูกค้าน่าใช้มากๆสำหรับ L5018 ตัวนี้นะคะ เบาะไม่มีขาดค่ะ หลังคาไม่แตกไม่ร้าวนะคะ กล้องไม่ค่อยซูมเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ สวยเดิมๆเลย มาดูด้านยางนะคะ ยางหน้ามีสึกกร่อนบ้างนะคะ นิดหน่อยนะคะ แต่ยังพอใช้งานได้อยู่นะคะ ยางหลังดอกเต็มค่ะ เป็นยางดันลอปคู่ตัวนะคะ สภาพสวย นี่ค่ะ กระทะล้อนะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมๆคู่ตัวจากโรงงานนะคะ รถสวยน่าใช้นะคะ ลูกค้าสำหรับตัวนี้ดูใกล้ๆกันได้เลยค่ะ PTO ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะคะ เป็นสีเดิมๆคู่ตัวจากโรงงานทั้งหมดนะคะ นี่ค่ะ น่าใช้มากๆค่ะตัวนี้นะคะ ราคาดีด้วย มาพร้อมโรตารี่นะคะ ตัวนี้จอบหมุนตาช้างนะคะ RX 183 นะคะ นี่ค่ะ สวยใบเต็มนะคะ ยางสภาพดีทั้ง4เส้นนะคะ นี่ค่ะ กระทะล้อค่ะ เป็นสีเดิมคู่ตัวค่ะ มาดูรอบๆคันกันได้เลยนะคะสำหรับท่านไหนที่อยู่ไกลนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมาดูสินค้าสามารถโอนจองโอนมัดจำกันได้นะคะ โอนจองเพียง 10,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าชอบคันนี้นะคะ มีบริการจัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะสำหรับ L5018 ตัวนี้นะคะ สภาพเดิมนะคะ น่าใช้พร้อมใช้งานพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดิน่าค่ะ และโรตารี่จอบหมุนนะคะ ราคาอยู่ที่ 578,000 บาทเท่านั้นค่ะ 578,000 บาทนะคะ พร้อมส่งให้ฟรีนะคะ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้เลยค่ะ 0819136451 นะคะ มีค่าแนะนำให้ด้วยคันละ 5,000 บาทนะคะ สนใจรีบจับจองกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกกันเลยค่ะ